สวัสดีครับ About Rider เรื่องราวเกี่ยว Masked Rider วันนี้มาอยู่กับ Dark Hopper นั่นแน่งงแล้วสิ ยานพาหนะของใคร แน่นอนครับ ตอนนี้อยู่กับ Rider Machine Dark Hopper เป็นยานพาหนะของ Another Agito นะครับ หรือ Masked Rider Agito นั่นเองครับ Masked Rider Agito อีกตัวในเรื่องนะครับ ถือว่าเป็นตัวท้ายๆที่โผล่ออกมาเลยนะครับ Another Agito ศัลยแพทย์ผู้แปลงร่างเป็น Agito อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นหนึ่งในผู้โดยสารของเรืออากาซากิที่รอดชีวิต แม้จะมีนิสัยทะนงแต่ซ่อนความรู้สึกห่วงใยและความรักที่มีต่อน้องของเขาเอาไว้ ความตั้งใจแรกของคิโนะคือการกำจัด Agito และกิวเพื่อให้เป็น Agito ที่แท้จริง แต่หลังจากที่ได้รู้ความจริงและความตั้งใจที่ดีงามของ Agito ทำให้คิโนะร่วมมือกับ Agito ในที่สุดแต่ก็ต้องเสียชีวิตไปด้วยการโจมตีของอันโน และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ Masked Rider ตัวนี้คือ Dark Hopper ยานพาหนะสุดเท่ประจำตัวของเขานั่นเองครับ สมรรถนะความสามารถนะครับ มีความเร็วสูงสุด สามร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร Dark Hopper ได้รถต้นแบบอย่าง กัสกัสแพมเพล่า สองร้อยห้าสิบ รถต้นแบบเดียวกับ Masked Rider Kuuga เลยนะครับ รถคันนี้มีความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร กว้าง เก้าสิบสาม เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตรนะครับ เครื่องยนต์ขนาด สองร้อยสี่สิบแปด ซีซี หนึ่งสูบ ระบบ สอง จังหวะ ระบบระบายอากาศ อากาศไหลผ่านนะครับ ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์ manual clutch หก เกียร์นะครับ ระบบเบรกดิสหน้าดัมหลัง น้ำหนักรถทั้งคัน หนึ่งร้อยสาม กิโลกรัม และนี่คือยานพาหนะของ Another Agito นะครับ กับ Dark Hopper รถที่มีเอกลักษณ์ ถือว่าสรุปแล้วในซีรีส์ Masked Rider Agito มียานพาหนะทุกคนนะครับ ยังไงขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Dark Hopper ของ Masked Rider Another Agito นะครับ ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ยังไงขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe About Rider ทาง YouTube ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชมคลิปแล้วชอบ ฝากกดไลค์ หากถ้าใช่ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ About Rider ของเรายังมีแฟนเพจด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Masked Rider ได้เพียงแค่เพื่อนๆกดถูกใจแฟนเพจของเรา เพื่อนๆก็สามารถอัปเดตข่าวสารและข้อมูลต่างๆได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช about rider นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราว Masked Rider ตัวใด หรืออยากรู้ข้อมูลอะไร หรือต้องการติชม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider ที่คุณต้องดู